สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ศินะคะ จะให้ดูว่า เงินของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นแบบไหนกันบ้าง ก่อนอื่นจะบอกเลยนะคะว่าเงินประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้สกุลเงินดอลลาร์ค่ะ แต่ดอลลาร์ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ดอลลาร์ประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นดอลลาร์ของประเทศออสเตรเลียโดยตรงเลยค่ะ มีค่าเงินอยู่ที่ คิดเป็นเงินไทยนะคะ 1 ดอลณตอนนี้ 23 บาทกว่าๆค่ะ ยังไม่ถึง 24 นะคะ แต่ มันจะขึ้นขึ้นลงลงระดับเนี้ยค่ะ 24 กว่าๆ23 22 กว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในระดับนี้นะช่วงนี้นะคะ แล้วพี่ศิจะให้ดูนะคะว่าลักษณะของเงินน่ะ ในประเทศออสเตรเลียมีอย่างไรบ้างนะคะ เขาก็จะมี แบงค์5ค่ะ 5 ดอลนะคะ 5 ดอลนะคะ ไม่มีเหรียญ 5 ดอลนะคะ มีแต่แบงค์5 ดอลนะคะ อย่างนี้คือ 5 ดอลนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบงค์10ค่ะ 10 ดอลค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบงค์20 ดอลค่ะ แบงค์20 ดอลนะคะ ของประเทศออสเตรเลียนะ แล้วก็นี่เป็นจะแบงค์50ค่ะ 50 ดอลค่ะ และก็นี้ก็จะเป็นแบงค์100 ดอลค่ะ แบงค์100 ดอลนะคะ และนี่ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญ2ดอลนะคะ สีเหลืองๆนะคะ เล็กๆนะคะ และนี่จะเป็นเหรียญ1ดอลนะคะ สีเหลืองๆเหมือนกันนะคะ สีวันนี้พี่สีเสียง สีมันจะเหลืองๆเหมือนกันนะคะ2ดอลนะคะ1ดอลนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ 20 เซนต์นะคะ เป็น 20 เซนต์นะคะ เหรียญก็จะประมาณนี้ อันนี้ 10 เซนต์นะคะ 10 เซนต์ แล้วอันนี้ 5 เซนต์นะคะ ก็จะเป็นเล็กๆลงมาอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนี้จะเป็น เหรียญ 50 เซนต์นะคะ 50 เซนต์ 20 เซนต์ 10 เซนต์ แล้วก็ 5 เซนต์นะคะ เหรียญ แล้วก็จะมี 1 ดอลนะคะ แล้วก็ 2 ดอลค่ะ นี่ค่ะ นี่ เงินของออสเตรเลียก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่ศิก็นำ สาระดีๆนะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับ ใครหลายๆคนที่อยากรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียตามที่พี่ศิรู้นะคะ แล้ววันนี้ก็ เช่นเคยค่ะ ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือทักทายมาเลยค่ะ พี่ศิจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ